ไม่เป็นไรได้ครับแพ้ผมก็ไม่ได้ซีเรียส
เฮ้ยไหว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 ถือว่า warm มือ ชิงสีในเรื่องใหญ่นะ ถือว่าอันนี้ warm มือ
ใช่ใช่ครับ
ชิงสีอะไรอ่ะสีนี่ที่เราใส่เหรอ
สีใช่ครับสีเทาครับ
ชิงกับใครอ่ะ
จริงกับแก๊งดาเวนครับ
ดาวเวน
จริงไหมครับ
อ๋อ
สีเทามันเยอะเกินไปครับ
เอาเฮ้ยมันมี AC ด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ใช่ครับเหมือนเขาจะไล่ผมอยู่มั้ง
เฮ้ย โอ
รอ้ดูครับ
เชีย โอเคครับว่ากันครับ
ครับผมนะครับผมแกนะพี่ ไอ้บ้านได้ไหมเนี่ย
โดน ไม่รู้อ่ะผมนั่งฟังอยู่แต่ผมมองว่าเขาคง ไม่รู้ทุกเรื่องหรอกมั้งเอาจริงๆอ่ะในมุมของผมนะ สรุปการ์ตูนเรื่องอะไรผมมันเป็นเรื่องที่สนุกมากเลยแชทแบบป้าคือมันมากเอาคิดดูเด็กกูอยู่2 วันอ่ะ แม่งมี400 850ตอน450ตอนอ่ะกูอ่านไปแล้ว400ตอนอ่ะมึงว่าไงอ่ะเป็นการ์ตูนที่มันมาก มันมากมันแบบมันจริงอ่ะมันไม่ใช่แนวต่อสู้เยอะนะไม่ใช่แบบต่อสู้เยอะนะแต่พระเอกคือเท่มาก คือเก่งมาก คือเก่งมากๆ แล้วเรื่องอะไรแต่มันจริงเกมแม่งคือบอกว่าคือ the best อะคือ the best จริงๆว่ามันคือยอดมันคือ top ตอนนี้อยู่ใน tier top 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 แล้วอะ แม่งมันจริงว่ะ
ฮัลโหลครับ
ชื่อรออยู่ไหนกูอยู่ทีเซมาเด
โอเคครับผมจะไปเข้าแก๊งพอดีแล้วครับ
โอเคโอเค แม่งคือ top อะแม่งคือ top tier เออรู้แล้วเรื่องไม่แต่มึงฟังกูก่อนมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วมันใช้เงินกูอ่ะไม่อยากให้มึงไงคือกูไม่อยากให้มึงเสียเงินแต่กูคิดว่ามึงอ่ะอ่านแล้วเว้ยกูก็เลยแบบไม่อยากให้ไงคือกูเสียเงินเยอะนะเว้ยในการที่อ่านมันอ่ะกูเสียไปประมาณ500 550คือเรื่องเนี้ยนะ550 บาทคือมันแพงมึงไปแดกข้าวได้ตรงหลายมื้อนะเว้ย ไอ้เชี่ยเอาจริงๆคือแต่มันจริงเว้ยแต่ถามว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปคุ้มอยู่เพราะว่าอย่างงี้ผมอะลองไป search ดูแลชื่อเรื่องเนี้ยแม่งเว็บอื่นไม่มีเลยไม่มีใครเอามาลงฟรีให้พวกมึงอ่านแน่นอนแล้วมันต้องเว็บนี้เท่านั้นที่พวกมึงจะต้องอ่านกูไม่อยากให้มึงเสียไง เอาหน่าเป็นว่ามึงลืมเรื่องนี้ไปเถอะเอาจริงๆลืมไปเถอะ เป็นไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะแต่ว่ามันมาจากต่างประเทศอ่ะมันคือตูนต่างประเทศอ่ะ มันคือตูนต่างประเทศอ่ะแต่กูก็มันมึงคิดดูดิว่ามันสนุกขนาดไหนมันเป็นเว็บเสียเงินใช่ไหมกูสนับสนุนให้มันอีกทีหนึ่งอ่ะกูแบบกูเติมเหรียญมาใช่ป่ะแล้วกูก็สนับสนุนมันไปอีกทีหนึ่งมึงคิดว่ามันปะล่ะมันมากเลยนะจนกูต้องแบบให้มันส่วนตัวอีกอ่ะ
รอบลุง
อ่ะ
ลุงเอาเลยไหมครับ
ลุงสวัสดีครับ
เอามาเลย
ลุงสวัสดีครับผม
เอาเดี๋ยวน้อง ไอเจมึงเปิดเด้
ไปแล้วครับลุง
อ่ะ อาชิโร่มึงเปิดเด้ ไอสัตว์มึงเปิดเด้
สุดโมล่าเหรอ
มึงเปิดเด้มึงเปิดก่อนมึงเปิดก่อนมึงเปิดก่อน
เดี๋ยวผมไปก่อนเลยนะ
เปิดแบบไม่คิดอะไรขออันที่แพงที่สุด
สีแดง
อันไหนแพงสุดอะ
สีม่วง
โอเค
ได้สีน้ำเงินนะครับลุง
หวยเถอะ
อ่ะลุงผมจำได้ว่าสีม่วงมันแพงนะ
ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่สีชมพูเหรอที่แพง
อุ้ยเชี่ยแม่งเทเอามาดิ
ผมจำได้ว่าสีม่วงมันแพงนะ
สีแดงไม่ใช่เหรอ
อ่ะผมเห็นสีแดงเขาบอกขายกัน 15M เอง
เนี่ยมันไม่เปลี่ยนสีไอ้ควายเอ้ยมึงดูดิมันไม่เปลี่ยนสีถ้าเป็นสีอื่นมันจะเปลี่ยนเว้ย
ผมก็สีเงินไปแล้วลุง
ลุงสวัสดีครับลุง
อุ้ย
พอดีเฟิร์ส
ลุงผมบอกว่าแอบเท่นะแอบเท่นะ
ลุงเท่ยังครับ
เฮ้ยเปลี่ยนว่ะเฮ้ยเปลี่ยนว่ะเปลี่ยนว่ะ
มี
เฮ้ยแต่มันสอง
เหลือสักอัน
แอบเท่นะ
สีนะมันสองสีนะ
ไม่ลุงผมว่าสีม่วงอะเท่สุดแล้ว
ไม่สีแดง
จริงครับจริงครับจริงครับ
อ๋อนี่ไงมันเปลี่ยนสีละ
สีม่วงอะเท่สุดแล้ว ไอ้กูให้กาชาลุงไปวันนี้ใครได้บ้างเมื่อกี้ กล่องสุ่มแพนด้า อันนี้กล่องสุ่มแพนด้าอะไรไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้มันมีอะไรบ้างอะ คิดว่ารถรถมี
เฮ้ยมึงไปตามเงินไก่ตูมตามไปด้วยนะ
กล่อง อุ้ย เป็นไฟเว้ย ไอ้เจกี่บาทเหรอ
เอารถกูมีแล้วเนี่ย
ลุงครับออร่าเท่มากครับมีเหลือสักอันไหมครับ
กูหาซื้ออยู่เนี่ยปื้มมึงไปหาสีแดงมาสิสัตว์
ผมเห็นไม่มีใครโพสเลยนะ
มันจะขายกู30 ล้านไอ้เหี้ย
แพงเกินลุงเดี๋ยวราคาก็ตก
ไม่สีม่วงที่สุดแล้ว
พระเอกเป็นเจ้าสำนักไหมไม่ได้เป็นครับ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้รถอีกแล้วควายโคตรโหควาย
ไม่ตามใครนะคุณตามกับใครนะ
ขอโทษปะ ครับ
นี่โกพิเกตโกทิ
ครับลุง
ครับผมใครเนี่ย
ออร่าสีแดงผมเห็นลุงรับอ่ะลุงรับเท่าไหร่ครับ
ขายเท่าไหร่ครับ สีอะไรแพงสุดอะตอนเนี้ย
เป็นถ้าแรสุดน่าจะเป็นสีชมพูครับลุงแล้วก็สีแรสุดจะเป็นสีชมพูครับ
ฮะ ใช่หรอสีชมพูแรสุด
แรครับ แรสุดจะเป็นสีชมพูใช่ครับแล้วก็สีแดงคนหาเยอะ
แล้วก็ม่วง ม่วงไหม
เป็นน้ำเงินครับ
นั่น
เป็นน้ำเงิน
ไม่มีคนรับครับ
อ๋อม่วงไม่ค่อยมีคนรับ
แดงน่าจะต่ำสุดลุงแดงน่าจะต่ำ
แดงอ้าวไอ้เหี้ยใครโทรมาสอนกูวันนี้กูกำลังคุยธุระอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ม่วงยังไงก็ม่วง ม่วงเลย
ไม่ใช่
ดูดิอย่างสวยอ่ะ ม่วงอย่างสวยอ่ะดูดิ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
เออว่าไงตีสัตว์มึงโทรมาซ้อนทำเหี้ยอะไรแป๊บนึง
ขอโทษครับขอโทษ
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ครับ จะขายเท่าไหร่ครับ
ไอ้รถพาราไมล่ามันเท่าไหร่ลุงตอนนี้ประมาณ25 30ไปลุง
รถคาเมล่า
ปอร์เช่อ่ะ
เฮ้ยปอร์เช่เท่าไหร่วะ ชิโร่
ผมไม่รู้ราคา
ผมอยากเอาไปแลกรถอ่ะอยากได้รถประมาณครอบครัวอะไรเงี้ย
ปล่อย ไม่รู้ราคารถเลย
โอ้โหรถ ไม่รู้อะแต่ผมรับประมาณ20อะแพงกว่านั้นน่าจะไม่แล้วอะเพราะว่ามันมีคนรับแค่ประมาณ15เอง น่าจะหาได้
22รับไหม
21ได้
ได้เดี๋ยวผมไปลุงอยู่ไหน
เจอทีซีครับ
ครับผมครับ
ได้แล้ว20 ล้านไอสัตว์ ไอชิโร่ประกาศรับสีชมพูให้กูหน่อยได้
ครับลุงนะครับ
มึงไปเคลียร์ดิไอชิโร่มึงไปเคลียร์กับไอตูมตามที่มันกูให้มันรับของให้อ่ะ
ได้
ไม่รับของเลยไม่รู้
รับของแล้วเมียในตู้มาในตู้
เดี๋ยวเข้าไป
ได้ ลุงมันมีไอ้คนขายออร่าสีแดงประมาณ15
เฮงโซจังขอบคุณสำหรับ
รับกูรับมาได้21
หมดเต็มเลยเปิดกระชา คนเยอะเกิน6 คน
ดูดิ
อันนี้ลุงเหลือรถไอ้เซโดประมาณ3 คัน
เอ้ยโหลไอ้เดี๋ยวเอา
ลุงเลยครับลุง สวัสดีครับ
โอ้ยยังพูดอะไรมันใจใส่ฟ้าสีม่วงลุง
สีม่วงเหรอลุง
เห็นว่าสีชมพูล้านเห็นว่าสีชมพูแพง
มันสีฟ้าไม่ใช่เหรอ สีม่วงโอ้ยลุงขายไหมผมอยากได้สีม่วง
ไม่เขาบอกว่าสีชมพูแพงสุด
เอางี้ลุงขายไหมสี
สีแดง 7M ลุงสีแดง
ม่วง
7M
ฮะสีแดง7ฮะใช่เหรอ
ใช่
ใช่ลุง
ใช่ลุงสีแดง 7M
เฮ้ย
ลุงขายให้ผมไหมสีม่วง
ไอมันจะมีคนมามึงบอกกูไม่อยู่แล้วนะไอ้เคียที่21 ล้านอะ
ได้ลุง
ไปยืนคุยข้างในกันดีกว่า เอาดีๆ 7M ใครขายสัตว์
ผมเจอคนโพสต์อยู่
รับมาให้ลุงดิรับมารับมารับมา
ลุ
งไม่เอาสีฟ้าเหรอ
ผมบอกแล้วลุงมันหลอกขายลุงมันเอากำไร
มึงก็ดูเดี๋ยวกูใส่อยู่ปะเนี่ยสีฟ้าเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย
ชื่อแลมโบ้ว่าลุง
มีสองสีนี่
ใช่กูมีสองสี
ใส่สีเดียวสวยกว่าอันนี้
จริงจริงจริงครับสีเดียวสวยกว่า
ไม่เอากูจะใส่ทุกสี
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
ออร่าขึ้นเลยนะลุงนะ
รวยอ่ะ
วันฟอร์อไง
ก็วันนั้นที่ลุงโพสต์รับ30มันขาย45ลุงน่าจะใช่
ตัวหารเยอะกว่าพี่เนยตรงเนี้ยตัวหารไม่ลองขึ้นแก๊งเลยดูซุยก็มารอตีแก๊งเนี่ยบอก
ลงหน่อยลงหน่อย
ซุยก็มารอ
ลงหน่อยไม่อะคาเดมี่ลงหน่อย
ไม่
เยอะไป
สุภาษิตแก๊งกูอ่ะคือกูจะยอมจ่ายทุกแก๊งไว้
สวยครับลุง
เอาลุงพูดงี้มันก็ตีเราเลยนะ
ก็ปล่อยไปเลยเพราะว่าเราตั้งไว้เลยเราจะยอมเราจะก้มหัวทุกคนเลยเว้ยกูจะตั้งไว้
การเด็ก14ใช่ไหมผมมี2คนนะจากแก๊งผมอ่ะ
เอ้ยพี่จะไปยื่นให้ลุงทำไมล่ะ
อ้าว
ที่รัวกับไอ้
มาขึ้นแก๊งไปก่อนชิโร่มาชิโร่
มี3คนเลยนะลุง14อ่ะ
มาขึ้นแก๊งครับ
ฮะแก๊งอะไรลุง
JK ครับ
แต่ลุงต้องเป็นลงฟอร์มนะ
อะไรลงฟอร์ม
ลงฟอร์มที่ประกาศอะมันจะมีประกาศให้ลงอยู่รายละเอียดชื่อชุดเบอร์สีอะไรต่างๆ
จิโร่
ได้ผมเอง
ไอจิ๋วว่ามึงบอกไอจิ๋วมาดิ
ไอพี่เดี๋ยวผมตามพี่จิ๋ว
100,000ครับ194
สภากระเป๋านะครับ
194ครับ194 194 คนเข้ากระเป๋าเลยครับขอเลขกระเป๋า
พี่เฉยต้องกรอกอะไรบ้างนะพี่เฉยในห้องไหนนะ
มันจะมีอยู่ห้องประกาศรายวันอ่ะที่มันจะมีหัวข้อบอกแล้วที่ในกล่องที่เดินมาแล้วก็เลื่อนขึ้นไปสักสอง
เชี่ยมันสวยจัด
สวัสดีครับลุง
เชี่ยสวยจัด
ส
สวัสดีครับ
ว่ามันขึ้นไหมเรียบร้อย
มาขายเอานะครับ
อ๋อพอดีได้แล้วพอดีได้แล้วครับ
แกงเข้าสู่
เอาในคนขาย 8M มาเดเมื่อกี้เนี่ยโดนตัดหน้าโทษทีครับ
เรียบร้อยทั้งสองฝั่งรอ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับ
อุ้ยเกือบสวย
เกือบสวยสัตว์เกือบ
ไม่จะเอา21M
อุ้ยแม่งสวยจัดเลยมึงดูดิเชื่อมึงเห็นปะ
มันใส่พร้อมบัตเตอร์ไฟ
ลุง
ไอผีเสื้อสีแดง
สี ม่วงนี่แหละคือที่สุดแล้ว
กูก็มี
แต่ลุงก็ใส่ลุงก็มีผีเสื้อ
มึงดูดิผีเสื้อเนี่ยเอ้ากูก็มี ไง
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกัน
สีอะไรครับสีเสื้อ สีอุ้ยลุง
สีดำสีดำ
ได้ไหม อ่ะสีดำเหรอ
ได้สีดำทำไมอ่ะมึงเอาสีอื่นเหรอ
อยากได้ผีเสื้อสีม่วง
เอาไปเลยเอาไปเลย
มันทับลายดีจีเขาเป้า
ไม่มึงเอาอันนี้ให้คนอื่นเดี๋ยวให้ปืนก็ได้ ผีเสื้อ
ลุง
ไม่กูมีแล้ว
พ่อให้ตาม
เอาไป
รักลุงที่สุดเลย
มารอเอาของลุง
เย้
อยู่กับลุงไม่มีอดปื๊ดซองเอาไว้อยู่กับลุงไม่มีอด
โอ้ยมีผีเสื้อบินสักทีเว้ยโอ้โหดูมีฐานะขึ้นเลย
ม่วงนี่เลย
ก่อนหน้านี้เดินไปไหนมีแต่คนเตะเว้ย
ตอนเนี้ย
ตอนนี้เริ่มมีฐานะ
ลุงมีพาราเมล่าไหมลุง
มีครับมีแต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเลยเดี๋ยวว่าพาเมล่าขายไปเท่าไหร่ผมให้น้องไปขายเยอะอยู่นะไอ้
ขายไปแล้วลุง
ขายไปเท่าไหร่
แล้วแต่วันแรก20ครับขายไปแล้ว
หมดแล้วเหรอกูให้มึงไป 7-8 คันเลยนะ
ไม่ลุงให้ไอเซโนมา3ให้ ไอพามาน่ามันดึงแล้วก็อีวอลุงขายไปแล้วขายให้
ไม่แล้วกูให้ใครไปวะประมาณ 7-8 คันเลยอะ
ไม่ได้ให้ผมนะลุงให้ผมมาประมาณ7คันตอนแรกลุง8 คันใช่ไหมแต่ว่าลุงอ่ะเอาอีโวขายไปแล้วตอนนี้เหลือเซโน
กูให้ใครไปวะไอ้เหี้ยไอ้ไม่มันมีอีก
อ๋อไอ้นี่บาที่ลุงเข้าแก๊งเก่าอ่ะแก๊งอะไรนะ
ไอ้เหี้ยภัยพิบัติอ่ะมันติดเงินกูเยอะอยู่นะไอ้ชิโร่มึงหาเบอร์ติดต่อมดิ
พี่มโนกหรือเปล่า
มโนกอ่ะให้มันไปเยอะจัดเลย มันบิดกูปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวว่ากูให้อะไรมันไปบ้างอ่ะเยอะเยอะแบบเยอะเลยอ่ะ ไปดูดิ
ตัวตามให้ลุง
เธอตัวตามให้หน่อยเดี๋ยวตัวตามให้หน่อย
แล้วผมโทรตามให้ผมมีเบอร์ ไอ้มีปะ
ผมมี พี่มโนก พี่อยู่ไหนอะมาหาลุงหน่อยได้ไหม ทีซีอ่ะ พี่มาหาลุงหน่อยได้ไหมทีซีอ่ะ ใช่ทีซี โอเค เดี๋ยวเข้ามาลุงเดี๋ยวเข้ามา
จากคุณคนสวยสู่พระสาวขอบคุณสำหรับ Subscription
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่ชิโร่ครับ
ครับ
เออมึงหยุดเรื่องการ์ตูนไปเลยมึงหยุดเรื่องการ์ตูนไปเถอะ
มีนะ
ว่าจะแลกกับสีที่นี่นะออร่าสีแดง
อ่ะทำไมถึงอะไรนะ
รถอะรถแลกออร่าอะไรเงี้ย
รถมันกี่ M นี่
ไม่รู้ประมาณ25 30มั้ง
โอ้ออร่ามัน 7-8M
ออร่ามันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันมีคนรับสีแดงอยู่เมื่อเช้า20นะ
โอ้ลองไป
ไม่มันแล้วแต่จังหวะว่ามันแล้วแต่จังหวะ ในการขาย ช่วงนี้อัดคนเปิดได้เยอะอะไรประมาณนี้ป่ะ แต่กูเพิ่งเปิดล่าสุดก็ได้สีเนี่ยสีม่วง
สีชมพูมีน้อยสุด
ลุงขายเท่าไหร่อะสีม่วง
มันน่าจะไม่ได้ขายนะจะเก็บไว้จะเก็บไว้ทุกสีหน่อย
โอ้โอเคครับได้เลย
เนี่ยสีแดงผมขาย21ไอ้20เนี่ย
สบายอยู่ไหมครับ
ไม่ล่าหน่อย
ลุงจะขึ้นเป็น JK ใช่ไหมลุงชื่อแก๊ง
ได้ ทำไมวะ
สีดำ
ครับลุง
สีดำเฮ้ยมึงกูให้รถมึงไปกี่คันนะ
รถ อะไรครับลุง
รถกาชา ที่ฝากขาย
แรกใช่ไหม ขายหมดแล้วนะครับลุง
กูให้ใครไปวะ ไม่กูให้มึงไปเท่าไหร่กี่คัน
ลุงอ่ะให้ผมมาตั๋วทอง2 คันผมขายหมดแล้ว แล้วก็ เป็นรถ4 ประตู
ออดี้
ใช่ อันนั้นหมดแล้วก็เอาเงินไปให้เกียร์หมดแล้วนะครับลุงที่เอาไปรับของให้ลุงอ่ะ
หมดยัง
หมดแล้วครับหมดแล้วรถลุง
ไม่หมายถึงเงินกูอ่ะหมดยัง
หมดแล้วครับเห็นว่าให้พี่ใครเมานะวันนั้นพี่จิ๋วหรือใครเมาโทรมาถามผมอยู่
เอาเหรอโอเคโอเคให้จิ๋วแล้วใช่ป่ะ
ครับผม ใช่ครับใช่เดี๋ยวผมถามอีกทีให้ก็ได้ครับ
โอเคโอเค
เอ้ยเกียร์
สัตว์กูให้มันไปเยอะอยู่นะไอ้เหี้ย
เอาคืนดิลุง
หลักร้อยไหมเนี่ยลุงหลักร้อย
จำไม่ได้ว่าให้เชี่ยอะไรไปบ้างกินแต่เยอะมาก
เอาคืน
เยอะมากรถเป็น10อะ
ด่วนเลยลุง ยังไม่มีรถ
10เลยครับ
เออ เยอะแบบเยอะจัดอะ
รถแรกลุง
อะไรนะ
เงินพี่จิ๋วเอาไปหมดแล้วนะครับลุง
เท่าไหร่
ขายหมดแล้ว
เท่าไหร่
ไอ้จำนวนผมไม่แน่ใจครับ
โอเคเดี๋ยวเช็คโอเคตั้งเจอ
ครับผม
694พี่ ใช่
ตอนเนี้ยแม่งมีข่าวเว้ยไอ้เจ
อะไรครับลุง
มีข่าวว่าพอร์ตระเบิดแล้วก็ตายหักแล้วกูดูดตัวเดียวกับที่ระเบิดอยู่ตอนเนี้ย แล้วกูดูดไปแล้วกูคิดไปแม่งจะระเบิดเปล่าแดะไอ้เหี้ย เมียกูเปิดให้ดูไอ้สัตว์แล้วกูก็ดูดไปแล้วก็กูกลัวว่าจะระเบิดหรือเปล่าตอนเนี้ยหยุดดูดไม่ได้
ตอนชาร์จหรือเปล่าครับตอนชาร์จ
ไม่รู้ว่าแต่แม่งระเบิดอ่ะไอ้เหี้ยระเบิดคือทะลุหัวใจตายเลยไอ้เหี้ย
เข้าพี่
แล้วกูก็ดูดอยู่เนี่ยไอ้สัตว์กูคิดอยู่ในใจเหี้ย
ฮะอ๋อ
อะไรอ่ะ
ตกใจ
โอ้ไม่เอาไม่ฟังไม่ฟังไม่หรอกไม่เพราะ
เผื่อมีคนให้เงิน
ให้ก็ได้ให้ตรงไหน
เฮ้ยเฉยมึงมีสีแดงอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้า
ไม่เอานะ
ได้มาเท่าไหร่มึงได้มาเท่าไหร่
ได้มานิดหน่อยลุง
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่
ไม่บอก
เอาดีๆ
ไม่ขาย
เอาดีๆ
ไม่ลุงจะ
ไม่กูถามว่ามึงได้มาเท่าไหร่มึงก็ตอบสิสัตว์
เร็วๆ 40นี่แหละ
ฮะไม่มึงซื้อเบรกจังอ่ะ
เอาเขาขายอ่ะเขามีโพสต์อ่ะเป็นคู่นั่นน่ะ
ขายเท่าไหร่นะพี่
อ๋อคนชื่อแลมโบ้ว่าที่ทั้งผีเสื้อทั้งไอ้
ก่อนหน้านั้นด้วยใช่
อ๋อ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่เอาดีๆ
30
สีเดียวนะ
มันเป็นคู่สีแดงพี่
คู่สีแดงอะไร
นี่ไงออร่าไงลุง
อ๋อ
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
นี่หนูออกไปไกลดิ
อะไรนะคะ
เฮ้ยโหลดดูแลปล่อยกูดีปล่อยกูแก๊งอยู่
ฆ่าแม่งเลย
ไอ้เชี่ยมันได้มา30มันได้เป็นเซตเหรอเซตผีเสื้อมันแพงเหรอวะ ไอ้กูยังผมกับกินนะใครจะเอา มีเต็มตู้เลย เอาเสียงมันได้ยินเหรอวะมันมีกระจกอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลุงแล้วรายชื่อครับรายชื่อคนในแก๊งครับ
แล้วค่ะก็ว่าทำไมเสียงแปลกๆเสียงสะท้อนไม่ได้เป็นเสียงของ
อะไรนะ
มันดูว่าไอ้นี่มันมีความพยายาม
รายชื่อครับ
ไม่เรามีกันไม่กี่คนเองหมายถึงเรามีประมาณ10 11 10 12ป่ะ12คนป่ะ
1 2 3 4 5
เฮ้ยตุ้มเฮ้ยตุ้มตามเราขายสีเหลืองไปเท่าไหร่นะ
สีเหลืองไปแป้ครับตอนนั้น
8 ล้าน
ตอนแรกเลยใช่ครับ
ลุงใจชื่อแกงเลยเนี่ย
JK
อันนี้มันเริ่มแพงแล้วลุงประมาณ10แล้วลุง
ดูพี่เตโค้ดได้ โอนอะไรวะ อันนี้ยุแยงกันแทงวะ
อะไรวะโพสอะไรอะ
ดูพี่เตโค้ด
แปลกๆอะไรวะโพสอะไรวะ
ภัยพิบัติผมไม่ตีอะคาเดมี่แล้วนะที่สั่งให้ไปตีให้อะ
ภัยพิบัติผมไม่ตีอะคาเดมี่แล้วนะที่สั่งให้ไปตีให้อ่ะมันเก่งเกินเลย
เรา
เรา
ป้าเราเลยอ่ะ
โคตรหรอ
เฮ้ยมึงเรียกมาเลยมึงเรียกมาเลยมึงเรียกมาเลยไหนๆก็ไอ้นี่แล้วมึงเรียกมาเลย ไหนๆก็ไอ้นี่แล้ว มึงเรียกมาเลย
คนไม่อยู่อ่ะ เพิ่มตาม อยู่ไหนวะ
ไม่ได้ผีเสื้อสีแดงมันเท่าไหร่อ่ะ
ส่งมาดิพี่มี
ไม่เดี๋ยวเนี่ย
ส่งมาเลยพี่ส่งมาดิ
คนโทรมาผมเนี่ยเขารับ20เนี่ยลุง
ไม่ ให้ส่งก็เดี๋ยวส่งในห้อง
ลุงโดน
มาสมัครลุงมาสมัครเข้าแก๊งครับคุณสมัคร
ลุงส่งข้อมูลมาก่อนดิ
มาสมัครเข้าแก๊งครับ
นี่เอาของลุง
รายชื่อก่อนแล้วเราอ่ะใครมั่ง
ใครว่ารอจัดไหม
ลุงอ่ะ
ใครวะไอพี่
ฮัลโหลแอดมินเปป้าเมื่อกี้เสียงหลอดจัดเสียงหล่อจัดเลย
หล่อจริงหล่อจริง
เสียงคนหล่อ
เรียกบางมาดิ
เห็นว่าเอาสายฟ้าไปจัดกิจกรรมแจกสาวเมื่อคืน
โอ้โห
ใครใคร
กูไม่เคยแจก
ไอ้มินเต็
ไอ้เหี้ยเป๊ปเฮ้ยเฮ้ยเป๊ปไอ้เป๊ปเอาสีอะไรผสมกันอ่ะทำไมเป็นสีขาวด้วยอ่ะ
โอ้ยยังสวยอ่ะ
เป็นสี blue กับ yellow ผสมกันเป็นสีขาวครับ
blue
ใช่เหรอ
กับ yellow
อันนี้ต้องกดพร้อมกันเหรอ
yellow สีเหลืองมีดอิโต้
เหลืองเหลืองกับสีฟ้าผสมกันเป็นสีขาว
แล้วมึงมีกี่สีอ่ะ
ทุกสี
ผมมีทุกสี
ไหนมึงลองใส่ทุกสีแบบพร้อมกันเด็กกูอยากเห็นกูอยากเห็น
อ่ะสีขาวมันมีด้วยเหรอวะพี่เป๊ป
ไม่มันผสมไงมันผสมกันไง
อ๋อ
มึงดูดิ
ผมขาดสีหลายๆอันอยู่เดี๋ยวผมลองเอาออกมาก่อน
อ้าววันนั้นที่เป๊ปแจกสามไปคนหนึ่ง
รออะไรแจกอ่ะ
อุ้ยใส่สีเขียวแล้วสวยอ่ะพี่
อันนี้อะไรเนี่ยผสมกันหมดเลยเหรอ
สีเขียวมันใส่สีเขียวแล้วเหมือนนี่อ่ะเบนเทนอ่ะ
เป็นแอดมินไม่เป็นแอดมินได้แอคแล้ว
เอ็มหมดแล้ว
แอคให้
โอ้สวยเกินนาย
เออนาย
สีมันมั่วนะ
แต่ผมว่าสีขาวสุดๆแล้วเมื่อกี้
สนใจโควต้าผมไหมครับผมมีโควต้า
โควต้ากูเสีย5,000เอาไอ้เหี้ยออร่าเนี่ยนะไอ้สัตว์
เอ้าคุ้ม
เนี่ย
ฟัง
เอ้าสวยนะ
ถ้าสีชมพูถ้าสีชมพู
เออว่ะน่าสนใจว่ะน่าสนใจว่ะ
สีชมพูสีชมพูสีชมพู
เมื่อกี้ผม
อุ้ยเหี้ยสีชมพูก็สวย
อ่ะหน้าหน้าหน้า
มึงมีโอ้โหเหี้ยสวยจริง
กูผสมเมื่อกี้กูผสมสีแดงเท่าดีอันสีชมพูเฉย
ไหนมึงลองผสมสีแดงดิมึงมีสีชมพูเหรอมึงขายไปเท่าไหร่
ไม่เมื่อกี้ผมมีแต่ผมไม่ทันละลุงขายไปละ
ขายไปเท่าไหร่
อุ้ยเออมันเข้มขึ้นนะมันเข้มขึ้นนะ
30
โอ้โห
รวมไปกับผีเสื้อไปอีกทีนึงอุ้ย
แล้วมึงใส่สีชมพูกับสีน้ำเงินเนี่ย
เอาออกเลยสีเสื้อออกเลย
สีชมพูกับสีเงินเนี่ย
อุ้ยเหมือนม่วงอ่ะผมเห็นออกม่วง
โอ้สวยจัง
แล้วสีชมพูกับสีเหลืองดิ
จอน
สีชมพูกับเหลืองโป้ง
อุ้ย
อุ้ยเหี้ย
สวยเท่จัง
ไหนสีชมพูกับสีเขียวดิ
เหมือนปลาสนี
ปลาอัศนี
สีอะไรกับสีเขียวนะครับ
สีชมพูกับสีเขียว
สีชมพูสีเขียวเขียวชมพูโป้ง
ว่าไอ้เหี้ยออร่าเนี่ยทำให้รวยสุดไอชิโร่ไอชิโร่เดี๋ยวมึงโอนเงินให้ไอเหี้ยนี่สัก15,000ได้3 อันอ่ะใช่ปะ
ต้องขายเรื่องการผสมสีครับลุงถ้าแบบไปขายเขาแบบสีน้ำสีนี้ผสมกันอะไรเงี้ยมันจะซื้อ
มาโควต้าว่างโควต้าว่างมา
โควต้าผมว่างครับลุงอันนี้สาม
ละ5,000นะลง
ไม่ฟังอนาคตเขาหากันที่ควักเขาหากันที่ควัก
รุ่นนี้เขาเล่นกันเหรอรุ่นนี้เขาเล่นกันเหรอ
ถ้าหมด
เขาเล่นกันยาว
แล้วอ่ะถ้าหมด
เขาเล่นกันที่ขอบตัดด้วยรุ่นเนี้ย
หมดรอบนี้ไม่รู้จะมารอบไหนแล้วนะไม่มีแล้วด้วย
ที่สวยขนาดนี้ที่ดูมีใครไม่อยาก
ตอนนี้ต้องมีแล้วที่ร้าน
ไฟก็กล้องจับอ่ะ
ต้องมีที่ร้าน
รออะไร
เจ๊ตรวจหน้าตัดก่อนแล้วเนี่ยว่าแท้หรือเก๊เช็คก่อน
ไฟก็กล้องจับอยู่แล้ว
มาเอามา
ไม่ต้องแพ้ตรงที่หน้าตัดครับแพ้ที่ตัวตัดครับ
ใครโควต้าว่าง
ตัดไปไงเช็คตัวตัด
ตอนนี้สีอะไรที่เรียงกันคือสีภูแพงโสดลองมาสีแดงน้ำเงินใช่ป่ะน้ำเงินแล้วอะไร
เหลืองเท่ากัน
เหลือง
detail ดี detail ดีเนี่ยละเอียด
เขียวม่วงอ่ะม่วงถูกไอชิโร่ม่วงถูกสุดไอสัตว์
ไม่ใช่ผมจำได้มีคนแรงลิสต์มาเนี่ยว่าชมพูแดงม่วง ที่ชมพูแพงสุดแล้วก็แดงแล้วก็ม่วงลุง
เอาไอ้บามเสียงตุ้มตามหมายตุ้มตามมาตลาดนะตลาด FamU นะเขาเรียกกันนะ
คือเข้าเซิร์ฟมาหรือเปล่า
ตลาด FamU
เข้านะ
ไม่เข้าไอ้เหี้ยไม่รู้ราคาของเหี้ยอะไรเลยไม่เข้าไอ้สัตว์ไม่รู้ควยอะไรเลยไอ้เหี้ย
มาปล่อยเช่ารถครับ
ปล่อยเช่าแต่มึงยังไม่รู้ราคารถคาเมล่าเลยเท่าไหร่ไอ้ควายเนี่ยอันเนี้ยเท่าไหร่คาเมล่าเท่าไหร่รถอะ
ไม่มันเพิ่งมาใหม่ผมไม่รู้
25 25 30ลุง
โอ้ยสัตว์
M 30อ่ะ
ไม่นี่รู้จริงว่ะ
นี่รู้จริงนี่รู้จริง
เออ
หายวะ
พระใหม่
แล้วผีเสื้อเท่าไหร่ผีเสื้อเท่าไหร่ผีเสื้อเท่าไหร่
ผีเสื้อประมาณ6-7มั้งลุง6-7ไม่เกินไม่ต่ำกว่า5
ไอ้นี่คือครอบครัวหรือแก๊งอ่ะ
ครอบครัวครับ
ได้เองมาอยู่แก๊งเนี่ย
ไม่มาอยู่แก๊งแล้วมึงก็ใส่ของไปเลยนะ
ดูเลยดูเลยดิ
ให้มึงดูเลยนะมึงเติมเท่าไหร่มึงเติมเท่าไหร่
นิดหน่อยลุง
เท่าไหร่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 
10K ลุง 10K
อ๋อ 10K เติมอะไรคุ้มสุดเติมเท่าไหร่คุ้มถ้ากูเติม 5,000 นี่คือทุเรศไหม
คุ้ม
5,000นะคุ้มแล้วลุงแล้วลุงเอาแล้วลุงมารุ่นออร่าแล้วลุงขายเงินเนาะแค่นั้นแหละ
ภาพได้สีชมพู2 อัน 3 อันนะ
ไม่แต่ว่าถ้า10,000มันคือมันจะมาติดตรงที่10,000มันได้รถเนี่ยเดี๋ยวเฮียเพิ่มอีก 5,000 ได้รถ
โอ้โหรถเขาไม่ใช้กันหรอก
ตอนนี้รถแพงนะ25 บวกนะ
แต่มันไม่มีคนซื้อดิ
อ้าวเออว่ะ
ไม่มีเฮียอะไรมึงเนี่ยมีเนี่ยมึงเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยมึงเนี่ยรอซื้อรถจากกูอยู่เนี่ยไม่มีก็เฮีย
ต้อง20,000ไปรถ2 คันออร่า2 อัน
ไม่ก็เอาไว้ใช้กับครอบครัวไงลุง
อุ้ยคุ้มเลย
ไม่ตอนเนี้ยโอกาสที่ดีที่สุดแล้วออร่ามาครั้งเดียว
ค
รั้งเดียว
ไปยาวๆ
เอาเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกูขอเปิด3 อันถ้ากูไม่ได้สีแดงเดี๋ยวกูซื้อจากมึงเลย
เฮ้ย
ถ้าสีม่วงผมซื้อต่อได้ไหม
ไม่เดี๋ยวผมเอาให้ลุงอยากได้สีอะไรลุงพูดเลยเดี๋ยวผมไป
ชมพูไปพี่อ้อนชมพูไป
ชมพู
ย้อนดวงดีนะ
ชมพูอยากได้ชมพู
ว่าออก2 อันน่ะชมพูบวกแดง
ได้
ชมพูผมบอกเลยในประเทศตอนนี้น่าจะมีไม่แบบว่าไม่เกิน5 อันไม่ก็ไม่เกิน3 อัน
ถ้าเราอยากได้สีชมพู
ผีเสื้อทั้ง
เอาอีกแล้วความแรงมาอีกแล้วรอบที่แล้วหมูก็มีตัวเดียวแม่งอีกที่เหลือฟักมาเป็น10เลยจำได้เลยแม่งตอนเมืองเลยวะพี่ดอมมันแทบล้มละลายตอนนั้นน่ะ
ไม่เกี่ยวกับ
ล้มละลายหมูเนี่ย
บอกตรงนะรถเดี๋ยวก็ราคาตกแต่ฟ้าราคาขึ้น
จริงจริงจริง
เพราะว่าผู้ชายใส่ก็ได้ผู้หญิงใส่ก็ดีผมเห็นนะ
ผมบอกแล้วลุงเติมรอบไหนไม่คุ้มเท่ารอบนี้จริง
จริง
มีพลัง
จริง
มีพลัง
โอน
จริงจริงจริง
โอนเลยครับ
เดี๋ยวโอนให้ชิโร่มึงเอาโควต้าให้ออนกับไอเนิร์ดเด้แล้วเหลืออีกคนนึงเอาให้เจก็ได้อีกคนนึง
เผื่อได้สีอื่นดีกว่า
เอา5,000 5,000 5,000ใช่ป่ะ5,000ได้มา3 ใบถูกต้องไหม
15,000
15,000
3 คน
โอเค
เนี่ยถ้าลงเปิดได้สีดีๆมันก็ขายได้20 10 20M อ่ะคุ้มอ่ะ
ไปเซิร์ฟจะรีละ